สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะก็มาต่อที่ เรื่องกฎทรงมวลนะคะ กฎทรงมวลจริงๆก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของโจทย์จริงๆง่ายมากเรื่องนี้นะ แต่ว่าเราต้องรู้รายละเอียดเพิ่มเติมคร่าวๆนิดนึง อันดับแรกที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องแยกความแตกต่างของระบบกับสิ่งแวดล้อมได้ก่อน ระบบคืออะไร ระบบก็คือหมายถึงอะไรก็ตามที่เราต้องการศึกษา เนาะ ส่วนส่วนสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมในทางเคมีเนี่ยไม่เหมือนของชีวะเนาะ สิ่งแวดล้อมในทางเคมีก็หมายถึงอะไรก็ตามที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เราต้องการศึกษา ไม่ได้หมายถึงต้นไม้ สิ่งมีชีวิตอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าหมายถึงสิ่งอื่นๆที่เราไม่ได้ศึกษา นะคะ อันดับต่อไปก็คือเราต้องรู้จักคำว่าระบบเปิดกับระบบปิด ระบบเปิดก็คือหมายถึงระบบที่ เมื่อเกิดปฏิกิริยาแล้วสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยมีการแลกเปลี่ยนมวล กับสิ่งแวดล้อมได้ รู้ได้ไงว่าเกิดการแลกเปลี่ยนมวลกับสิ่งแวดล้อมหลักๆก็คือเกิดแก๊สนั่นเองนะคะ เกิดแก๊สแล้วก็ในภาชนะเปิดแก๊สก็ระเหยออกไปได้ อันนี้ก็คือมีการแลกเปลี่ยนมวลกับสิ่งแวดล้อม ในขณะที่ระบบปิด ระบบปิดนี่ก็คือจะไม่มีการแลกเปลี่ยนมวลกับสิ่งแวดล้อม อาจจะมีการถ่ายเทพลังงาน เช่นความร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ว่าจะมวลจะคงเดิม มวลจะไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดังนั้นถ้าเขาให้เราพิจารณาว่าข้อใดเป็นระบบเปิดระบบปิด เราก็ต้องดูปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก่อน แล้วก็พิจารณาว่าปฏิกิริยานั้นน่ะ ผลิตภัณฑ์ของปฏิกิริยานั้นน่ะ เกิดแก๊สหรือเปล่า ถ้าเกิดแก๊สแล้วมันเป็นในภาชนะเปิดหรือเขาไม่ได้ระบุมา ก็แสดงว่าเป็นระบบเปิด นะคะ เช่น เติมโลหะโซเดียมลงในเอทานอล โซเดียมลงในเอทานอล เอทานอลก็ ซี สอง เอช ห้า โอ เอช ใช่ไหม ตรงนี้ในปฏิกิริยาของเรื่องเคมีอินทรีย์ก็จะได้เป็น ซี สอง เอช ห้า โอ แล้วก็ เอ็น เอ โซเดียมจะไปแทนที่ไฮโดรเจนตรงนี้เนาะ แล้วก็จะเกิดแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนเป็นแก๊สแสดงว่าเป็นยังไง สูญเสียมวลกับสิ่งแวดล้อมได้ ดังนั้นข้อนี้เป็นระบบเปิด ติ๊กถูกคือระบบเปิดนะ กากบาทคือระบบปิด เติมกรดซัลฟิวริก กรดซัลฟิวริกลงในสารละลายไอออนซัลไฟด์ ปฏิกิริยาอะไร ปฏิกิริยาก็แลกเปลี่ยนไอออนธรรมดาก็เป็นไอออนซัลเฟต แล้วก็ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้คือแก๊ส แก๊สไข่เน่านั่นเอง ดังนั้นเกิดแก๊สก็เป็นระบบเปิด น้ำปูนใสค่ะกับสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ น้ำปูนใส น้ำปูนใสคือแคลเซียมไฮดรอกไซด์ กับสารละลายแอมโมเนียมคลอไรด์ เอ็น เอช สี่ ซี แอล ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือ ซี เอ ซี แอล สอง ใช่ไหม แล้วก็ได้เป็นแอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ บางคนดูแล้วก็เอออันนี้แคลเซียมคลอไรด์เป็นของแข็งเนาะ แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์ก็ดูเป็นของเหลวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่เสถียร แอมโมเนียมไฮดรอกไซด์นะคะ ไม่เสถียรแสดงว่าถ้ามันอยู่ในสภาวะนี้นะ มันจะแตกตัวเป็นแอมโมเนีย เป็นแก๊สแอมโมเนียกับน้ำ แก๊สแอมโมเนียกับน้ำแสดงว่าเป็นยังไง แสดงว่าแก๊สแอมโมเนียตรงนี้เป็นแก๊ส เป็นระบบอะไร เป็นระบบเปิด อันนี้ อันนี้ต้องรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะ จดไว้นะคะ ต่อไปข้อสี่ เติมกรดแอซิติกลงในโซดาแอช กรดแอซิติก C กรดแอซิติกน้ำส้มสายชูนะ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช โซดาแอชคือโซเดียมคาร์บอเนต นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ตัวโซเดียมมันก็ไปแทนที่ตรงนี้นะ โซเดียมไปแทนที่ใน ไฮโดรเจนตรง ซี โอ โอ เอ็น เอ แล้วตรงเนี้ย ไฮโดรเจนก็จะมารวมกับคาร์บอเนตใช่ไหม กลายเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งกรดคาร์บอนิกอะเรา อันนี้เป็นความรู้ตั้งแต่ม.ต้นแล้ว ตั้งแต่ม.สอง แล้วว่ากรดคาร์บอนิกก็ไม่เสถียรเหมือนกัน ก็จะสลายตัวให้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ ซึ่งเป็นไง คาร์บอนไดออกไซด์ก็เป็นแก๊ส คาร์บอนไดเอ่อ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊ส แสดงว่าอันนี้ก็เป็นระบบเปิด นะคะ เติมยีสต์ลงในสารละลายกลูโคส จริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องเขียนสมการก็ได้ แต่เรารู้ว่ากระบวนการหมักกลูโคสด้วยยีสต์อะมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดแอลกอฮอล์ใช่ไหม มันจะเกิดเอทานอลกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สเป็นไง ระบบเปิด เติมกรดไฮโดรคลอริกลงในสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต กรดไฮโดรคลอริกอันนี้เป็นสมการยากนิดนึง ในสารละลายโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์แล้วก็ แมงกานีสคลอไรด์น้ำ แล้วก็บวกแก๊สคลอรีน อันนี้อาจจะต้องจำนิดนึงนะคะ แก๊สคลอรีน เป็นระบบเปิด สุดท้ายค่ะ ต้มไขมันกับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ไขมัน ทำปฏิกิริยากับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ ตรงนี้มันจะไปทำปฏิกิริยากับกรดไขมันในตัวไขมันเนาะ ก็จะได้มาเป็นกลีเซอรอล กับ สาม อาร์ แล้วก็ ซี โอ โอ เค ตัวโพแทสเซียมก็จะไปแทนที่ในในตัวกรดไขมันนะคะ ซึ่งไม่มีแก๊สเกิดขึ้นดังนั้นข้อนี้เป็นระบบปิด ทีนี้ในเรื่องการคำนวณเนี่ยกฎทรงมวล ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วกฎทรงมวลแสดงว่าเขา keyword ของมันอยู่ที่มวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยากับหลังทำปฏิกิริยาเท่ากัน อันนี้คือ keyword หลักเลย เมื่อมวลมันเท่ากันแสดงว่าในการคำนวณเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันเท่ากัน โดยที่ในเรื่องของกฎทรงมวลอะเราจะไม่เราจะไม่เราไม่จำเป็นต้องดูสมการก็ได้ แต่ว่าเราแค่ดูมวลสารให้มันเท่ากันเฉยๆก็ได้ก็โอเคแล้ว นะ เรามาดูโจทย์กัน ข้อแรกธาตุ x สี่โมล อันนี้เราเขียนสมการนั้นธาตุ x สี่โมลใช่ป่ะทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจน แล้วก็เกิดเป็นสารประกอบอย่างเดียว เกิดเป็นสารประกอบอย่างเดียวสองโมล อืม ทีเนี้ยเราต้องดูก่อนว่าเราจะ รู้เลขห้อยหรือว่ารู้อัตราส่วนตรงนี้ยังไง เขาบอกว่าธาตุ x สี่โมลใช่ไหมอ่ะก็เติมเป็น สี่ เอ็กซ์ ทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจน หกสิบเจ็ดจุดสอง ลิตร หกสิบเจ็ดจุดสอง ลิตร ตรงเนี้ยเขาเป็นการบอกมาว่ามันคือกี่โมล หนูก็หารเท่าไหร่ หาร ยี่สิบสองจุดสี่ มันก็ได้สามโมลใช่ไหม แสดงว่าปฏิกิริยาที่ เออออกซิเจนทำปฏิกิริยาพอดีกับ x สี่โมลอะคือแก๊สออกซิเจนสามโมลใช่ไหมตรงนี้หนูก็ต้องใส่เลขเพราะว่ามันต้องมันต้องไอ้นี่กันใช่ป่ะ x ตรงนี้สี่แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องห้อยสองใช่ไหมเพราะว่าเลขดุลข้างหน้าเป็นสองตรงนี้เป็นหกอันนี้ก็ต้องห้อยสามเขาบอกมาว่า เกิดเป็นสารประกอบอย่างเดียวหนักสองร้อยยี่สิบสี่กรัมแสดงว่าเรารู้ว่าตรงนี้หนักสองร้อยยี่สิบสี่กรัมเขาอยากรู้ว่า x มีมวลอะตอมเท่าไหร่เราก็รู้ว่าออกซิเจนอันนี้คือน้ำหนักจริงๆของมันใช่ไหมออกซิเจนตัวละสิบหก สิบหกแล้วมันมีออกซิเจนทั้งหมดหกตัวก็คูณหก หก หก สามสิบหก หก เก้า เก้าสิบหกแสดงว่าฝั่งซ้ายอ่ะสารตั้งต้นต้องเท่ากับผลิตภัณฑ์ดังนั้นอยากรู้ว่า x มีมวลอะตอมเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ต้องให้หาหาให้ได้ก่อนว่า x สี่ตัวมีมวลอะตอมเท่าไหร่หนูว่าสองร้อยยี่สิบสี่ลบเก้าสิบหก ได้เท่าไหร่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดดังนั้น สี่ เอ็กซ์ ตรงนี้มันคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหา x เดียว x เดียว สี่ เอ็กซ์ นะเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด x เดียวก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหารสี่เท่ากับสามสิบสองอันนี้คือคำตอบ นะคะ ต่อไปข้อสองปฏิกิริยา esterification ของแอลกอฮอล์กับกรดแอซิติก ศูนย์จุดหนึ่ง โมลได้ y เก้า ได้ y เก้าจุดสาม กรัมซึ่งเป็นร้อยละของผลิตภัณฑ์เท่ากับแปดสิบถ้า x ทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติกในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งสูตรของ x คือข้อใดจริงๆถ้าเราเรียนในเคมีอินทรีย์นะปฏิกิริยา esterification ตรงเนี้ย ทุกตัวที่มันเกิดปฏิกิริยากันนะมันจะดูเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทั้งสี่ตัวอยู่แล้วดังนั้นข้อนี้เราก็ลองเขียนสมการคร่าวๆนะแอลกอฮอล์ X เราไม่รู้ใช่ไหมเราก็รู้ว่ามันคือ อาร์ โอ เอช ทำปฏิกิริยากับกรดแอซิติกคือ ซี เอช สาม ซี โอ โอ เอช ได้ผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตรงนี้เป็นเอสเทอร์เอสเทอร์คืออะไรไม่รู้เราก็เขียนไป ซี เอช สาม ซี โอ โอ อาร์ กับน้ำอันนี้เป็นปฏิกิริยา esterification เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าแอซิติกตรงนี้มันใช้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล โอเคไหมตรงนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลได้สาร Y สาร Y คือ คือตัวเนี้ยอันนี้คือสาร Y เก้าจุดสาม กรัม แต่ เก้าจุดสาม กรัมเนี่ยเป็นเป็นร้อยละของผลิตภัณฑ์อะร้อยละร้อยละแปดสิบของผลิตภัณฑ์เท่านั้นเอง นะดังนั้นเราก็มาดูก่อนว่าจริงๆถ้ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะได้เท่าไหร่หนูก็เทียบเลย เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมได้ เก้าจุดสาม แล้วถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้เท่าไหร่ก็คูณ เก้าจุดสาม หาร แปดสิบ มันจะได้มา สิบ สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ตรงนี้ก็จะได้มาเป็น สิบเอ็ดจุดหก ใช่ป่ะ สิบเอ็ดจุดหก กรัม อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ เอ่อสูตรโมเลกุลน่ะมันก็ต้องเทียบต่อหนึ่งโมลใช่ป่ะคะดังนั้นเราก็เทียบเป็นต่อหนึ่งโมลดังนั้นตัวเนี้ยตัวเอสเทอร์ตรงเนี้ย สิบเอ็ดจุดหก กรัมอ่ะมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ตามปฏิกิริยาที่ทำปฏิกิริยากับกรดอะซิติกใช่ป่ะ ดังนั้นเราก็เทียบตรงนี้เป็น หนึ่ง โมล ก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก ตรงนี้นะคะกรดแอซิติก หนึ่ง โมลของกรดแอซิติกหนูก็บวกมวลโมเลกุลของมันก็คือเท่าไหร่ ก็จะได้ หกสิบ เนี่ยคาร์บอน สิบสอง บวก สิบสอง บวก สาม บวก สิบหก สิบหก บวก หนึ่ง นะคะ แล้วเราก็รู้ว่าน้ำหนึ่งโมลตรงนี้มันก็คือ สิบแปด กรัม เราก็จะได้แล้วว่าแอลกอฮอล์ตรงเนี้ยจะมีมวลมวลโมเลกุลน่ะคือ เจ็ดสิบสี่ อันนี้บวกกัน เท่ากับ สอง อันนี้บวกกัน ดังนั้นตัวนี้ เจ็ดสิบสี่ ใช่ไหม หนูก็มาดูว่าตัวไหนที่มันมีมวลโมเลกุลเท่ากับ เจ็ดสิบสี่ ก็คือตัวนี้ขอไข่นะคะ ข้อสาม ข้อสุดท้ายแล้ว สารประกอบไฮโดรคาร์บอน X เมื่อเผาไหม้อย่างสมบูรณ์จะได้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำในอัตราส่วนเท่ากัน โดยที่ปริมาตรและอุณหภูมิและความดันเดียวกัน ตรงนี้อุณหภูมิและความดันเดียวกัน ตรงนี้มันบอกว่าโมลเท่ากัน นำ X แปดจุดสี่ กรัมไปทำปฏิกิริยาการเติมด้วยคลอรีนที่มากเกินพอในที่มืด ผลิตภัณฑ์ใหม่หนัก สิบห้าจุดห้า กรัม หามวลโมเลกุลของ X หนูก็ไอ้นี่เลยหา ตรงนี้นะ ครูให้ ซี เอช ไว้ก่อน เพราะครูไม่รู้ว่าไฮโดรคาร์บอนคืออะไร แต่ครูรู้ว่ามันเผามันต้องทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ โอเค แล้วเขาบอกว่าที่ปริมาตร เอ่อ ปริมาตรที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันเท่ากันใช่ไหม แสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็นหนึ่งโมล หนึ่งโมลเท่ากันหมด ดังนั้นครูก็จะใส่ตรงเนี้ยได้แล้วว่าคาร์บอนเป็นหนึ่ง ไฮโดรเจนก็ต้องเป็นสอง ก็ใส่สองเข้าไป เพราะว่าดูจากน้ำตรงนี้เนาะ โอเค ตรงนี้จริงๆครูไม่ดุลก็ได้เนาะ แล้วก็ลองเอามาเทียบเลยจากสูตร เขาบอกว่าทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีน คืออันเนี้ยไอ้ที่เขาบอกว่าปริมาตรอุณหภูมิและความดันเดียวกันอะเป็นแค่เราอะหาสูตรของตัวเนี้ยเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดูเขาบอกว่าไปทำปฏิกิริยาการเติมด้วยแก๊สคลอรีนใช่ไหม ก็ทำต่อ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น เรารู้แล้วว่ามันเป็น เป็น เป็นแอลคีนอะคือมันไม่อิ่มตัว แล้วก็ทำปฏิกิริยากับแก๊สคลอรีน เนี่ย ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ใช่ไหม ก็จะได้เป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ซี แอล สอง เรารู้ว่าตรงนี้คือ แปดจุดสี่ กรัม เรารู้ว่า เรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่หนัก สิบห้าจุดห้า กรัม ดังนั้น คลอรีนที่ทำปฏิกิริยาจริงๆอ่ะ เราก็จะหาได้แล้ว จากกฎทรงมวลตรงนี้นะ คลอรีนที่ทำปฏิกิริยาจริงๆคือ เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม เราอยากรู้มวลโมเลกุลของ X ใช่ไหม เราก็ต้องเทียบต่อสารหนึ่งโมลใช่ป่ะคะ เราก็เอา เราก็ลองดูว่าคลอรีน เจ็ดจุดหนึ่ง กรัมอ่ะ มันคือกี่โมลของคลอรีน คลอรีน หนึ่งโมล หนึ่งโมล อ่ะ เดี๋ยวก่อนครู ตรงเนี้ย หนึ่งโมลมันคือ เจ็ดสิบเอ็ด กรัมใช่ไหม เจ็ดสิบเอ็ด กรัมของคลอรีนคือหนึ่งโมล ดังนั้นถ้ามันมี เจ็ดจุดหนึ่ง กรัม มันก็คือเท่าไหร่ มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล ถูกต้องไหม ดังนั้นตรงเนี้ย ถ้าเทียบให้มันเป็นโมลเต็มๆอ่ะ มันก็คือจะเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ดังนั้นตัวนี้ อันนี้มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลอยู่ ดังนั้นถ้าเทียบให้เป็นโมลมันก็คือ แปดสิบสี่ แสดงว่ามวลโมเลกุลของ X ก็คือ แปดสิบสี่ นะคะ อันนี้กฎทรงมวลกฎทรงมวลง่ายๆเลย นะ ก็แค่ทำสองฝั่งให้เท่ากันแค่นั้นเอง นะคะ แล้วเดี๋ยว พบกันคลิปหน้ากฎสัดส่วนคงที่จ้ะ